เก็บลูกนะ ลูกของหมากเม่าไม่เก็บเอาใบมาต้มน้ำไม่ใส่เกลือ ต้มน้ำกินแต่น้ำใบหมากเม่าน้ำใบหมากเม่ามีรสเปรี้ยวลูก มีรสเปรี้ยว กินอยู่อย่างนี้เป็นประจำ บุคคลหนึ่งที่รู้สึกว่าโอ้คนคนนี้เลิศมากเลย ทำไมไม่กินผลแต่เอาใบอ่อนๆมาต้มแล้วฉันแต่น้ำฟังความฉลาดเนาะเดี๋ยวยายจะเล่าต่อ พร้อมนะ ปรากฏว่าใครนะบัลลังก์ร้อนทุกทีเลยพอเจอคนดี เทวดาองค์หนึ่งชื่อ พระอินทร์รู้จักไหม ท้าวสักกะรู้จักไหม ชื่อเดียวกันนะลูกอยู่ชั้นอะไรรู้ไหม อ่ะ โอ้โห นี่ไงเขาบอกแล้วว่าเพศไม่เกี่ยวกับความฉลาดตอบแล้วค่ะ เพศหญิงตอบว่าดาวดึงส์นะคะ ท่านอยู่ชั้นดาวดึงส์ ปรากฏว่า บัลลังก์ที่นั่งเนี่ยลูกแข็ง พอแข็งนะรู้สึกเป็นไงบัลลังก์ที่นั่งแข็ง ทุกข์ไหม รู้แล้วว่าต้องมีคนดีเกิดขึ้นในโลก เอาตกลงแถวนี้จะทำให้บัลลังก์ของท้าวสักกะแข็งได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ไม่ได้ เพราะลูกแค่เพื่อนชวนติดเดียวลูกก็อยู่นิ่งไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นบัลลังก์ของท้าวสักกะก็เลยไม่แข็ง อ้าวทีนี้เกิดอะไรขึ้นก็เลยลงมาในโลกมนุษย์ปลอมตัวมา ปลอมตัวมานะ ปลอมตัวมาเสร็จแล้ว